สวัสดีครับผมเต้จากช่องพลังใจดูดวงครับคลิปนี้เป็นคลิปดูดวงประจำราศีของชาวราศีสิงห์ในเดือนธันวาคมปี 2568 นะครับ ชาวราศีสิงห์นะครับดวงของคุณในเดือนธันวาคมนี้จะเป็นอย่างไรนะครับขอให้ชาวราศีสิงห์เนี่ยตั้งจิตตั้งใจตั้งสมาธิไปพร้อมกับการสับไพ่นะครับผมจะดูในรูปแบบจักรราศีทั้งหมด12ใบด้วยกันนะครับ ตำแหน่งแรกนะครับตำแหน่งตนุไพ่ขึ้นเป็นราชาถือเหรียญ ตำแหน่งที่2นะครับตำแหน่งกระดุมพระไพ่ขึ้นเป็น2ดาบ ตำแหน่งที่3นะครับตำแหน่งสหัชชะไพ่ขึ้นเป็น6ดาบ ตำแหน่งที่4นะครับตำแหน่งพันธุไพ่ขึ้นเป็น The Empress ตำแหน่งที่5นะครับตำแหน่งพุตตะไพ่ขึ้นเป็น8ดาบ ตำแหน่งที่6นะครับตำแหน่งอริไพ่ขึ้นเป็น4ดาบ ตำแหน่งที่7นะครับตำแหน่งปัตตนิไพ่ขึ้นเป็น10เหรียญ ตำแหน่งที่8นะครับตำแหน่งมรณะไพ่ขึ้นเป็น Temperance ตำแหน่งที่9ตำแหน่งสุภะนะครับไพ่ขึ้นเป็น9เหรียญ ตำแหน่งที่10นะครับตำแหน่งกัมมะไพ่ขึ้นเป็น8ไม้ ตำแหน่งที่11นะครับตำแหน่งลาภะไพ่ขึ้นเป็น อัศวินถือถ้วย ตำแหน่งที่12นะครับ ตำแหน่งวินาศ ไพ่ขึ้นเป็น The Sun มาดูเรื่องของสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับที่ปกปักรักษานะที่คุ้มครองในเดือนธันวาคมนี้ของชาวราศีสิงห์นะครับจะเป็นเทพเทวาสิ่งศักดิ์สิทธิ์องค์ใดนะครับ ไพ่ขึ้นเป็นไพ่พระยมนะครับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ปกปักรักษาของชาวราศีสิงห์ในเดือนนี้นะครับเป็นเทพเทวาที่เกี่ยวข้องกับ การปกปักรักษานะครับ พลังงานของการ ปัดเป่านะเคราะห์ปัดเป่าโซ่ปัดเป่าโรคปัดเป่าภัยนะครับคุ้มกันภัยนะ เป็นพลังงานของเทพที่เป็นผู้ชายนะครับจะเป็นได้ทั้งพญายมราชครับหรือเป็นพญาครุฑก็ได้ด้วยเช่นกันนะครับ ชาวราศีสิงห์โดดเด่นอันดับที่1ในเรื่องของการงาน ในเดือนธันวาคมไพ่ขึ้นเป็น8ไม้ จะมีโอกาสเข้ามาหาคุณมากยิ่งขึ้นนะครับคนที่กำลังหางานโอกาสงานเนี่ยกำลังเข้ามาหาพอไพ่ขึ้นเป็น8ไม้รวมไปถึงคนรอบข้างเนี่ยมีโอกาสได้พบปะผู้หลักผู้ใหญ่มีวาจาเป็นเสน่ห์ให้ดึงดูดและให้ผู้หลักผู้ใหญ่มีความเชื่อมีความหลงใหลของคุณได้ด้วยเช่นกันนะครับ ตัวตน เป็นคนเก่งนะมีความรู้มีความสามารถนะครับไพ่ขึ้นเป็นเดอะซันนะ ความสำเร็จนะครับ แต่ว่าเราก็ต้องทำด้วยความตั้งใจนะรวมไปถึงคนที่ทำงานประจำนะครับหรือคนที่ทำราชการไพ่ขึ้นเป็นว่ามีโอกาสต่างๆเริ่มเข้ามานะรวมไปถึงผู้หลักผู้ใหญ่ก็จะมาช่วยเหลือเกื้อหนุนเกื้อกูลนะครับไพ่ขึ้นเป็น The Empress มักจะเป็นเพศผู้หญิงนะครับทำให้คุณเนี่ยได้รับโอกาสที่ดีแต่เหมือนว่าจะต้องทำอะไรบางอย่างเพื่อให้เกิดสิ่งหนึ่งขึ้นมาหรือเป็นผลประโยชน์ที่ตามมาที่มันต้องมี การเกี่ยวโยงซึ่งกันและกันนะครับซึ่งข้อตกลง กันเรียบร้อยแล้วก็จะทำให้ได้รับโอกาสนั้นๆเนี่ยเร็วมากยิ่งขึ้นด้วยเช่นกัน ในเรื่องของคนที่ทำธุรกิจส่วนตัวนะครับโอกาสเข้ามา หุ้นส่วนเข้ามาช่วยเหลือที่ดีนะลูกน้องก็มี ความวุ่นวายเล็กๆน้อยๆนะครับก็ไม่ต้องไปคิดเยอะคิดมากคุณสามารถจัดการไปได้ดังนั้นงานมีโอกาสเข้ามานะครับมาจากความคิดมาจากไอเดียของคุณไพ่ขึ้นเป็นเดอะซันนะครับหากมีไอเดียอะไรดีๆเนี่ย ให้ทำด้วยความตั้งใจนะทำให้คุณ คิดสิ่งไหนเนี่ยมันจะได้สิ่งที่เราคิดนะโอกาสดีๆมันต้องรีบที่จะไขว่คว้าเอาไว้นะครับและคุณจะ ได้รับโอกาสที่มากยิ่งขึ้นตามสิ่งที่คุณตั้งใจทำนั่นเอง ส่วนโดดเด่นอันดับที่2นะครับนั่นคือในเรื่องของโชคลาภไพ่ขึ้นเป็นอัศวินถือถ้วย และคู่กับไพ่เดอะซันพอดีนะเรื่องของหวยเรื่องของตัวเลขนะจะมีความโดดเด่นนะขอแนะนำให้คุณเนี่ยไปเสริมพลังงานนะครับ ให้คุณเนี่ยไปไหว้นะเกี่ยวกับเทพเทวาที่มีลักษณะปกปักรักษาหรือพญายมราชหรือท้าวเวสสุวรรณนะครับให้ท่านเนี่ยส่งพลังงานให้คุณมีพลังงานทรัพย์พลังงานโชคลาภมากยิ่งขึ้นคุณสามารถจะไปไหว้ทุกที่นะรวมไปถึงที่วัดจุฬามณีจังหวัดสมุทรสงครามนะครับหรือใกล้ที่ไหนคุณก็ไปไหว้ที่นั่นได้ด้วยเช่นกันนะครับ โดดเด่นอันดับที่3นั่นก็คือในเรื่องของความรักไพ่ขึ้นเป็นตำแหน่งปัตตนิ เป็นในเรื่องของไพ่10เหรียญนะครับพลังงานของความเป็นครอบครัวนะพลังงานของความสุขนะสำหรับคนโสดเนี่ยเป็นพลังงานที่ดีนะมีคนเข้ามาแต่ก็ยังมีความกังวลใจอยู่บ้างนะไพ่ยังขึ้นเป็น4ดาบ เป็น8ดาบนะยังมีการรอคอยในเรื่องของพลังงานรักในอดีตที่มันยังมีความ ฝังใจของตัวคุณอยู่แต่ก็ ถ้าคุณมัวแต่คิดถึงแต่เรื่องอดีตเนี่ยมันก็เป็นพลังงานที่คุณไม่สามารถเริ่มต้นรักใหม่ๆได้เลยนะนั้นต้องปล่อยวางเรื่องอดีตจะดีกว่าไม่ต้องไปคิดเยอะคิดมากเพราะว่ายิ่งคุณมีแต่ความคิดเยอะนะพอไพ่ขึ้นเป็นทั้ง2ดาบ6ดาบ8ดาบนะ สิ่งเหล่านี้มันจะเป็นเรื่องของพลังงานของใจที่คุณไม่ปลดล็อกนะในเรื่องของพลังงานลบๆเก่าๆให้เอาออกไปนะให้รักดีๆเนี่ย เข้ามาหาตัวคุณ ให้มากยิ่งขึ้นนะครับ สำหรับคนมีคู่ไพ่ขึ้นเป็น10เหรียญนะครับ ขึ้นเป็นพลังงานของครอบครัวนะแต่มีพลังงานของความคิดนะในอดีตที่มันยังมีความหลอกหลอนนะทำให้คุณเนี่ยต้องคุยกับคู่คุณให้มากยิ่งขึ้นนะคุยด้วยเหตุและผลคุยกันแบบตรงไปตรงมาหรือมีอะไรก็ต้องคุยแบบไม่ปกปิดซ่อนเร้นนะครับเพราะไพ่ขึ้นเป็น8ดาบนะยังมีสิ่งที่มันมีความไม่รู้มีอะไรที่มันปิดบังปิดตากันอยู่ ให้รับรู้กันแบบตรงไปตรงมาจะดีที่สุดมีอะไรก็พูดกันตรงๆนะครับคุยกันตรงๆดีที่สุดนะคำพูดมาจากปากจะเป็นสิ่งที่เป็นการแก้ไขปัญหาของคนมีคู่นะทำด้วยความจริงใจทำด้วยความตั้งใจนะพูดบอกในสิ่งที่คุณรู้สึกและมันจะเกิดความสุข ที่มันเกิดขึ้นกันและกันนะครับ อันดับที่4นั่นก็คือในเรื่องของการเงินนะครับ อยู่ในตำแหน่งของกระดุมพระไพ่ขึ้นเป็น2ดาบนะไพ่ขึ้นเป็นไพ่ปิดตายนะมันเหมือนยังมองไม่เห็นนะไม่ว่าจะไปทางซ้ายทางขวาดีมันไม่รู้จะแก้ไขในเรื่องของการเงินอย่างไรนะครับไพ่ขึ้นในเรื่องของการจัดการปัญหาในเรื่องของการเงินนะไม่รู้จะ ต้องใช้ในเรื่องของคำพูดการเจรจาขอความช่วยเหลือกับผู้หลักผู้ใหญ่ก็ดีเนี่ยไพ่ขึ้นเป็น The Empress เนี่ยคือ หากคุณได้มีการเจรจากับผู้หลักผู้ใหญ่เนี่ยมันจะสร้างโอกาสนะครับให้กับตัวคุณในทิศทางที่ดีขึ้นนะ แต่ถามว่าจะแก้ไขไปได้ไหมนะไพ่ขึ้น6ดาบมันมีโอกาสที่จะค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะค่อยๆจัดการแก้ไขไปในสิ่งที่คุณต้องใช้สตินะแล้วค่อยๆจะคว้าโอกาสเพราะว่าถ้าเรามาดูตำแหน่งเรื่องของงานจริงๆงานของคุณดีนะไม่ใช่แย่แต่เพียงว่าสิ่งที่คุณทำตอนนี้มันจะส่งผลนะครับให้มันดีในอนาคตนะแล้วจะค่อยๆที่จะพบเรื่องดีในเรื่องของการเงินที่ดีขึ้นนะแต่ว่าที่สำคัญเลยนะคุณอย่ามีจิตใจที่ตกลงมาจิตใจที่ทุกข์จิตใจที่จมปลักกับเรื่องเดิมๆทำให้คุณไม่สามารถหาทางออกได้เหมือนคนที่ถูกปิดตานั่นเองนะต้องระวังให้ดีด้วยเช่นกัน มาดูเรื่องของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ดีกว่านะครับว่าท่านจะบอกว่าอย่างไรบ้างจะเสริมดวงในเรื่องของการเงินอย่างไรนะครับ ไพ่ขึ้นเป็นไพ่โหยหา ไพ่ขึ้นเป็นไพ่รักษา ไพ่ขึ้นเป็นไพ่ทางแยก ไพ่ขึ้นทางแยกเหมือนกับไพ่2ดาบเลยนะคือในเรื่องความคิดทางแยกและการตัดสินใจนะครับสิ่งศักดิ์สิทธิ์กำลังจะบอก ในเรื่องของทุกอย่างเนี่ยมี โอกาสแก้ไขไปได้ทุกอย่างเริ่มต้นใหม่และมีทางออกไปในทิศทางที่ดียิ่งขึ้นได้ด้วยนะครับรวมไปถึง ให้คุณไปไหว้นะเทพเทวาที่เกี่ยวกับการปกปักรักษาคุ้มกันคุ้มภัยนะครับหรือ ไปไหว้ท้าวเวสสุวรรณนะครับคุณเจอที่ไหนท้าวเวสสุวรรณวัดไหนเนี่ยไปไหว้ได้เลยหรือไปไหว้ที่วัดจุฬามณีจังหวัดสมุทรสงครามเพื่อจะให้ท่านช่วยปกปักรักษานะครับประทานทรัพย์นะโอกาสเงินมั่งมีสีสุขมากขึ้นได้ด้วยเช่นกันนะครับ ต่อมานะครับอันดับที่5นั่นก็คือในเรื่องของสุขภาพนั่นเองนะไพ่ขึ้นเป็นไพ่สี่ดาบนะไพ่สี่ดาบเนี่ยลองเจอดิน้องกระต่ายมานอนมีดาบล้อมรอบตัวเลยนะ นั้นแล้วเนี่ยมันก็ต้องระวังนะในเรื่องของอาการป่วยนะเจ็บออดออดแอดแอดเข้าโรงพยาบาลหรือนอนป่วยอยู่บ้านนะครับแต่ว่ามาจากอะไรนะไพ่ขึ้นว่ามาจากสภาพอากาศนะสังเกตที่ไพ่ The Sun เนี่ยมาเราดูไพ่ The Sun เนี่ยในตำแหน่งเนี้ยคือตำแหน่งของวินาศนะตำแหน่งวินาศเนี่ยไพ่ขึ้นในเรื่องพลังงาน พังทลายตำแหน่งพังทลายนะไอ้ความพังทลายเนี่ยแล้วด้วยความเป็น The Sun นะเป็นดวงอาทิตย์นะ เป็นเรื่องของสภาพอากาศที่มีความแปรเปลี่ยนคุณ ปรับตัวไม่ทันร่างกายปรับตัวไม่ทันนะครับแล้วเนี่ยก็ต้องดูแลร่างกายของคุณเนี่ยให้ดีนะรวมไปถึงการที่คุณเองต้องรักษาสุขภาพออกกำลังกายทานอาหารมีประโยชน์รวมไปถึงความคิดด้วยนะความคิดต้องคิดบวกเข้าไว้นะครับและมีอีกหนึ่งอย่างที่ไพ่ขึ้นมานะครับนั่นก็คือไพ่8ดาบและไพ่2ดาบนะระวังใครเดินทางบ่อยๆนะหรือขับมอเตอร์ไซค์อะไรอย่างเงี้ย บางทีแบบเป็นต้อลมได้ต้องหาแว่นใส่หาหมวกกันน็อกที่กันลมหน่อยมันจะมีโอกาสเป็นต้อลมได้หรือตาแดงน้ำแมลงบินเข้าตาหรือว่าแสงนะหรือใครที่เล่นโทรศัพท์ดึกดื่นๆบ่อยๆเนี่ยมันก็มีผลนะเกี่ยวกับสายตาค่าสายตาลดลงตาสั้นตายาวมากขึ้นเนี่ยต้องระวังให้ดีเหมือนกันในช่วงนี้ก็หมั่นรักษาสุขภาพของตัวคุณเนี่ยให้ดีขึ้นดีที่สุดนะครับมาดูเรื่องของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ดีกว่านะท่านจะแนะนำหรือจะบอกว่าอย่างไรบ้างนะครับ ไพ่ขึ้นเป็นไสยศาสตร์ ไพ่ขึ้นเป็นอันตราย ไพ่ขึ้นเป็นปลดล็อกนะครับในเรื่องของสิ่งศักดิ์สิทธิ์เนี่ยผมบอกเรื่องของการรักษาสุขภาพทั้งกายแล้วก็ใจด้วยนะเราก็บอกใจไปเราบอกร่างกายไปครบแล้วนะแต่สิ่งศักดิ์สิทธิ์บอกในเรื่องของใจนะใจที่มีความทุกข์ไม่สบายใจอะไรที่มันคิดเยอะคิดมากเกินไปทุกอย่างมีทางออกไม่ว่าจะเป็นเรื่องการเงินการงานความรักทุกอย่างมันจะค่อยๆที่จะดีขึ้นตามสิ่งที่เราปรารถนาและสิ่งที่คอยปกปักรักษาอยู่แล้วเมื่อใจดี กายคุณก็ดีนะร่างกายคุณก็แข็งแรงบางทีบางครั้งป่วยมันมาจากความเครียดอันนี้ก็มีเหตุผลที่มีความเป็นไปได้นะครับดังนั้นทำจิตใจให้มีความสุขทำจิตใจให้ปล่อยวางกับเรื่องต่างๆสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็จะคอยคุ้มครองกับตัวคุณแนะนำให้คุณไปไหว้ ท้าวเวสสุวรรณนะที่ใกล้บ้านก็ได้นะวัดวาใกล้บ้านที่ไหนก็ได้ที่มีเกี่ยวข้องกับท้าวเวสสุวรรณนะหรือมีพญายมนะได้ แล้วคุณสามารถจะไปไหว้ท้าวเวสสุวรรณที่วัดจุฬามณีจังหวัดสมุทรสงครามก็ได้ด้วยเช่นกันนะครับดังนั้นเนี่ย ถึงเดือนธันวาคมนะก็ขอฝากหน่อยก็แล้วกันเนาะส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่นะ ก็ขอให้ชาวราศีสิงห์เนี่ยมีความสุขร่ำรวยทุกคนนะทำอะไรก็จะมีความสำเร็จอะไรที่ผ่านมาแล้วไม่ดีก็ปล่อยทิ้งไปเราเริ่มต้นใหม่ในปี 2569 ไปด้วยกันนะครับดวงที่ได้ต้องเริ่มจากพลังใจให้ดีเป็นพลังใจให้นะครับ